ดูออกไหมคะเวลาที่ candidate อะใช้ เอ ไอ เขียนเรซูเม่
จริงๆดูออกนะ มีแบบ เวลาเพื่อนส่งมาให้ดูหรือเวลา candidate ส่งมาจริงๆเราก็จะเห็นว่าเอ้ยบางอย่างมันเหมือนเป็น pattern มา จริงๆถามว่าตัวเองก็ใช้ เอ ไอ ด้วยเหมือนกันนะ แต่ว่ามันต้องมา adapt แล้วก็ปรับเปลี่ยนให้เป็นตัวเอง การใช้แบบไม่ผิดเลย เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่ทุกคนใช้กันแล้วแต่ว่าไม่ใช่ว่าเอามาทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์มันต้องแบบมาปรับให้เป็นตัวเองอะถ้าแบบเจอแบบนี้ก็ว้าวอยู่ค่ะ
ดูออกไหม
ดูออกยากค่ะความจริงก็คือมันน่าจะดูออกยากนั่นแหละแต่ว่าถามว่าเราจะรู้สึกอะไรไหมหลังจากที่เรารู้นะว่าเขาเขียนหรือไม่เขียนอะมันก็คงอยู่ที่ทั้งตัว
อืม อืมอืม
attitude เขาเองเพราะบางครั้งอะขั้นตอนหรือว่ากระบวนการอะค่ะบางครั้งนะมันก็อาจจะไม่ได้สำคัญเท่ากับผลลัพธ์
อ่าจริงค่ะก็เห็นด้วยแต่จะดูออกไหมก็อาจจะยากเหมือนกันเห็นด้วยเหมือนกันแต่ว่าความรู้สึกเนี่ยมันอาจจะขึ้นอยู่กับเนื้อหาข้างในว่าเขาใช้แล้วภาษามันออกมาเป็นยังไงหรือว่าสิ่งที่เขาต้องการจะสื่ออะค่ะมัน
เออ
lead ไปในทางที่ทำให้เราอ่านแล้วเรารู้สึกแบบเอ๊ะหรือหรืออะไรอย่างนี้ไหมซึ่งถามว่ามันก็เป็นเหรียญสองด้านละกันที่อาจจะช่วยในตัวของเขาเองชูในด้านที่เขาถนัดแต่อีกด้านหนึ่งก็อาจจะเป็นในสิ่งที่เขาอาจจะขาด skill ในการสื่อสารหรือการเป็น copywriter อะไรสักอย่างค่ะ